งจอยจ้าจอยพี่มาคอยน้องจอยจอยว่าจอยอย่ามาคอยจอย พี่ไอ้ ได้ตายโหง ได้ฮะ จอยอะรู้สิ ไม่ร้องเพลงไงไรแต่ร้อง เพลงร้องเพลงแต่กูกว้างโทกเพลงแต่แรก เพลงทุรพลนั้นมีความหมาย ร้องเป็นไม้แต่ร้องได้ทุรพลตัวเดียวกูให้รางวัล
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
โอ้ย
เท่านี้ก็สาแก่ใจ ซาบซึ้งทรวงในอกเรา โบราณท่านว่า
นั่นแหละ
ด่าจังสารงูเห่า
มามาติดฟ้า ไอ้ไรวะ ไอ้ไรหรือที่กันแต่เกลือนเนาะ มาจันจอบมีเพลงนี้ มันแต่งดีนี่ลูก ความหมายมันแข็งนั่น คนแต่งก็เข้าใจแต่ง เห็นไหมตอนจบมันแต่นำใจเต้นช่วยพวกเดียวไม่พอนั่น พอนี่เมียกับโจแต่มาบวชนี่อ้าวไม่ ว่ากูจบเพลงนี้นะ ก็แต่งบ่ได้อะเพลงน้ำตาจาโตเนี่ยเพลงแต่งนานเลย เรียกเราจะไม่รู้เราพ้นมาเล่นแต่ว่าง ตึงคนยิ่งงันแกได้พวกใกล้ตาวิท แกไปนั่งกำใกล้พวกอยู่หน้าเวทีตึงร้องเพลงปลอบใจตัวเองกำใกล้เปอร้องเปลือ
เท่านี้ก็สาแก่ใจ ซาบซึ้งทรวงในอกเรา โบราณท่านว่า ถึงใหญ่ก็นวลเปล่าๆถึงแม้นเท่าลูกงูเห่า ก็ไข่ผัวเราไม่ใช่ของใคร
ก่อยร้องเหลากว่า ไอ้โรคเพลงไอ้ไรกอง ร้องได้เหรอ แกงของไอ้เปียกถือว่าเป็นศิลปิน อันแต่ว่าสมมติมึงร้องเพลงได้หลายแนว แต่สมมติว่าเพลงยามลามานุ่นได้ไหมเปียก
เมื่อมองฟ้า แม้วันถึงคืนที่เหงา ฝืนใจไม่ยอม
เดี๋ยวใช่ตั้งเอาเพลงน้ำตาจาโตมาร้องกับดนตรีเพลงยามได้ไหม ไอ้โพมึงมาร้องนะ ไอ้ยามึงดินเลยเนี่ย ปกติได้พวกกับยาแต่เราไม่ได้กระบอกไปแล้ว เราเล็กที่
จินจุดกันที ไม่ว่าจะนี่จะไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ ซาบซึ้งทรวงในอกเรา โบราณท่านว่า บรรดาช้างสารหูเหา พอกันหูเหาแล้วรวมรอง
ก็เพลงคนยิงนะเพลงที่เปียก
แย่ อายนะ แย่
ใจอ่ะ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาหยีก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างในกางเกงเอือดทีไรมันคันไข่ทุกที
โอ้ ทำไมถึงได้คันไขเลยครับอาจารย์เป็นสังฆังนมามิ สุปฏิปันโน ซื้อสีมาขวดโตมาทาก็ไม่หายนี่ กรากเกลือนทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนคัน